สวัสดีครับไร่ทองนุชครับผมมื้อนี้นะครับผมสิพาทุกคนมาเบิ่งบักซีดากิ่งทาบเนาะในแปลงของผมสิเป็นแปลงอยู่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเป็นแปลงฝรั่งหกเป้าซื้อจะเป็นแปลงใหญ่เนาะแต่ว่าเพิ่งเฮ็ดได้เครื่องนึงนะครับแผนกล้องมาเลยครับเห็นบ่คุณ นะครับทางคุณ เบิ่งบักซีดาแต่ละต้นนะครับเนาะ อันนี้จะเป็นบักซีดากิ่งทาบซึ่งเหมือนนะครับเนาะก็คือผมนำมาปลูก เป็น พื้นที่ดินทรายเนาะดินทรายเพราะว่าพื้นที่อยู่นี่เป็นดินทรายเหมือนนะครับเนาะซึ่งเห็นว่าลักษณะสมบูรณ์เด้ ผมเองในหูว่าตามคลิปก้อนนี้เห็นว่าผมบอกว่าก้อนที่ปลูกเนี่ย คนที่เติมวัตถุอินทรีย์ในดินก้อนแล้วจะมาขึ้นคู่แล้วก็มาขึ้นร่องแล้วก็เดินระบบน้ำแล้วก็ปลูกเนาะนี่เป็นกิ่งทาบที่ต้นขี้ไร่บ่ฮักเด้ต้นงามผมขายบ่แล้วนะครับเนาะวันนี้ผมเรียกกิ่งขี้ไร่มาปลูกอายุประมาณจัก2 เดือนครึ่งนะครับเนาะเขาก็จะแตกทรงพุ่มนะครับติดดอกติดหมากเนาะนี่นะครับเห็นบ่นี่คือความอุดมสมบูรณ์เนาะส่วน เรื่องหญ้าในแปลงบ่ต้องห่วงนะครับหญ้าในแปลงนี่คือเขาจะบ่งบอกว่าดินเฮานี่สมบูรณ์ส่ำใดเนาะให้ตัดแล้วก็คุ้มนะครับมองได้ผู้ใดอยากฉีดยาฆ่าหญ้าก็ฉีดได้แต่ว่าต้องฉีดได้ไกลเนาะนะครับเนาะก็คุ้มเอาเนาะแล้วก็กิ่งทาบก็จะมีข้อเสียเรื่อง ตอเพราะว่าตอเขาจะมียอดขึ้นมาแต่ว่านี่มันเริ่มสมานกันดีแล้วเขาก็เลยแบบบ่มี ยอดตอดินตอไอ้พื้นบ้านที่ปงขึ้นมาเนาะอันนี้ก็คือนะครับความสมบูรณ์ผมเอามาฝากเนาะ อยากหาความรู้นะครับไปเบิ่งในคลิปเก่าๆผมเนาะผมเฮ็ดบอกหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับกับการปลูกบักซีดาในพื้นที่ดินทรายเนาะบักซีดาไส้แดงนะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ